รู้หรือไม่ไอสัตว์ประหลาดตัวเล็กแค่นิดเดียวก็สามารถทำให้ปลาสวยงามของเราทั้งตู้พังพินาศได้ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไง แล้วพวกมันมาจากไหน เดี๋ยวเฮียเล่าให้ฟัง ไอ้หนอนสมอเนี่ยนะมันไม่ได้โผล่ขึ้นมาเองนะ แต่มันซ่อนมากับปลาใหม่จากฟาร์มหรือร้านค้าที่ไม่ได้กักโรคหรือฆ่าเชื้อโรคให้เรา พอเราปล่อยปลาใหม่ลงไป มันก็วางไข่กระจายตัวอ่อนในน้ำแล้วไปเกาะกินปลาเก่า ขยายอาณาจักรไปเกาะปลาทุกตัวเหมือนโรคติดต่อหนอนสมอมันจะฝังหัวของมันเข้าไปในกล้ามเนื้อของปลาแล้วมันจะปล่อยถุงไข่ขนาดใหญ่ยาวๆโผล่ออกมาจากตัวปลาเหมือนกับเส้นด้าย ดูแล้วขนลุกน่ากลัวสุดๆ แต่ที่แย่กว่านั้นนะ บริเวณที่มันเกาะนะจะอักเสบแดงเป็นแผล ปลาก็จะเครียดไม่กินอาหารแล้วก็ตายไปทีละตัว แล้ววงจรชีวิตของมันนะโคตรเร็วเลยอะแค่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า วันมันก็ฟักไข่เป็นตัวได้ใหม่อีกแล้ว ทีเนี้ยเราจะจัดการกับพวกมันยังไงดี ก่อนอื่นเลยนะ ถ้าเราเห็นนะ เราก็เอาแหนบดึงออกก่อนเลย แต่ต้องระวังอย่าให้หัวมันขาดนะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยยาฆ่าปรสิตหนอนสมอ ดูอัตราส่วนในการใช้ข้างสลากให้ดีๆด้วยนะ แต่ถ้าจะให้ดีเลยนะ กันไว้ดีกว่าแก้ เวลาเราได้ปลามาใหม่นะ ควรจะกักโรคอย่างน้อย สองถึงสี่ สัปดาห์ ก่อนที่จะปล่อยรวมกับปลาเก่า อย่าประมาทป้องกันและกำจัดให้ถูกวิธี